ต้มอึ่ง
น้องมอส
11 กิโล
ขออนุญาตเปิดครับ
หม้อใหญ่ที่สุดในโลก
ขอให้เป็นสุภาพบุรุษสตรี
รับจากเสียเล่ไป 1,000 บาท
พี่น้อง นี่ แซ่บนัวบ่าวอุดรสาวอุดร
เอาอันนี้ไปด้วยครับผม
โอ้โหมาเจอใครครับผม
อันนี้ของออกข้างล่างเลย
โอ้เดี๋ยวผม
สวัสดีครับผม
แชมป์
เอาออกเลยเนาะอ๋อ
ยศพี่โย
ต้มอึ่ง
น้องมอส
11กิโล
เปิดครับ
หม้อใหญ่ที่สุดในโลก
ขอให้เป็นสุภาพบุรุษสตรี
โอ้โห
ชายน้อยศูนย์กลางครับ
ใหญ่มาก
ชายน้อยศูนย์กลางครับผม
ดูนะ เฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดจังไดยังสิกินนี่
นับ 1 ถึง 10ไม่มา
ใหญ่มากๆ
สีแดงเป็นของตาน้องยังเงี้ย หมดเวลาเอาต่อไปเลย
ต้องขอบคุณเฮียเล่นะขอบคุณประธานห้างเป็นคนจับครับผม
อาจารย์ต้นรัก
ถ้าไม่ได้ยศพิญโยไม่ได้กินทำไมฮะทำไมฮะ
ทำไม
คอยแปลว่าแต่อุบล
ครับ ฟังชื่อเจ้าของดีๆนะ
ไปกันผู้เดียวเลย
พี่น้อง
วิ่งไปอุบลราชธานีนั่นเนี่ย
คุณท็อปอมรครับ
ไม่ได้ขี่รถไปวิ่งอย่างเดียว
วิ่งไป
ท็อปอมร
ท็อปอมรครับผมโอ้โห
ผมมีขี่กระตูเลยเพราะเขาเอาหนังออกแล้ว
ครับผมสุดยอดนะครับ
โอ
ขอบคุณประธานห้างนะไม่ต้องขอบคุณเจเล่นะผมเป็นคนจับ
้สุดยอดสุดยอด โอ้
สามรางวัลพอแล้วให้คนอื่นจับด้วย
เอาแม่
ครับ
มาจับหน่อย4 รางวัล
บอกเลยว่าแสบนะ ซิมมึงเมื่อกี้โคตรแสบเลยมั้ง
ของแท้
อันนี้จากฝีมือแชมป์เลยนะ
เอ้าถนัดสุย
แชมป์ นี่ธนาสุยเขา
ของแท้
ต้มอึ่งถนัดสุย
ต้ม อย่าบอกนะว่าสูตรอุทัย
สูตรอุทัยอุทัย
กินแบบสุยๆ เออหอมจริงครับพี่น้องครับอันนี้กิโลนะครับคุณเอามา
เอาเดี๋ยวแม่จับอีก 4 รางวัลรางวัลละ 1,000 นะครับ
11กิโลฮะ 11 กิโล
11 กิโลครับนี่คืออึ่ง
อัน นี้ต้มแบบอุทัยธานีได้เนี่ย
4 รางวัล
มันเป็นยังไงมีเทคนิคไหม
ก็อย่างเงี้ยครับ
โอ้โหมัน
เอาไปเร็วๆเวลา
กะได้ไง
ก็ถามเทคนิค
ไม่อยากรู้ว่ากะได้ไง
ก็อย่างนี้เลยใช่ไหมเดาเอาเลยสูตรเดา
เดาเอาเลยดิ
ใช่ไหม
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อึ่งครับพี่น้องครับ
แซ่บเหมือนเดิม
มาครับ อันนี้สูตรอุทัยนะครับก็มาตั้งกันเขาใส่พริกผงเข้าไปปรับสดไอ้ ปลาปลาว่าแมน
ก็ได้ได้แนวนี้
มันเกินชั่วโมงแล้วเนี่ยครับ
อร่อย
คุณแชมป์เซียนกับข้าวครับอันนี้ต้มไปเลยไปจน
เซียนกับข้าว บอก
ตาลรับ
เปื่อยเลย
เลยว่า
1,000 บาทตาลรถหรู
ป้านี่ไข่ไอ้
อันนี้ไข่
ไข่เลยนี่ไข่เลยนี่
เอาเก่งยกเลยมา 1,000 เร็ว
ฟุกใหม่ศูนย์กลางเลยครับฟุกใหม่ศูนย์กลาง
เอาไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่ากินเลยไม่
เรียน
กินเลย
ต้องเป่า
ฟุกใหม่ศูนย์กลาง
เชิญครับ มาเลยครับ
มาเบิ้งมาเบิ้ง
กระชับเวลานะครับ
กินเลยไม่ต้องเป่า เอาซ่อนเอา
เอาลองให้
น้ำมาน้ำมา
ไฟไม่ค่ะลองมึงดู โถ
ปาดบัดนี้
ถ้าท่านได้ยินชื่อแล้วนะครับให้เร่งรัดด้วยนะครับผมรับรางวัล
ใส่กัญชาประมาณต้นหนึ่ง สดน้ำก่อนสดน้ำมาก่อนว่า
ต้นหนึ่งไม่พอ
น้ำใส่ได้ปะ
กระสอบกระสอบ
สุรชาติ
ปาดเป็นไหนเป็นไหนน้ำ
ชาชิมิอะไรนี่
สุด
ออฟนะใคร
ของแท้
อึ้งเปื่อยแล้วบ่ลองมาดูไอ้
ลองกินเบิ้ง
ครบ4 รางวัล
ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้ว
ไก่แล้วบ่
ใกล้แล้ว
คุณไก่มาถามเอง นานรถหรูอยู่ไหน
ทาด้วยนี่ทาอยู่
โอเคจำมันไว้นะ
อีกนิดนึง
ยัง
ต่อไปเป็นรางวัล
ยังไม่เปื่อยยังไม่เปื่อยยังไม่เปื่อย
ละ 2,000 บาท
รอจังหน่อย
5 รางวัล